รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการปริศนาร่างกาย รายการที่จะมาชวนน้องๆไขปริศนาต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกาย เพราะว่าร่างกายของเรานะคะมีความมหัศจรรย์และมีกลไกในการทำงานที่ซับซ้อนมากมาย หัวข้อปริศนาร่างกายของเราวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ ฟันค่ะ ในช่วงปฐมวัยนะคะ น้องๆหลายๆคนค่ะ ต้องประสบกับปัญหาฟันโยก ฟันหลุด ฟันหลอ สาเหตุนะคะเกิดจากฟันน้ำนมที่โยกแล้วก็หลุดไป ทั้งๆที่บางซี่นะคะ ไม่ได้ผุหรือว่าไม่ได้เสียหายด้วยซ้ำนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะมีฟันแท้นะคะ ซี่ใหม่ขึ้นมาแทนที่ฟันน้ำนมที่หลุดออกไปนั่นเองค่ะ แต่น้องๆสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงจะต้องมีฟันถึงสองชุดด้วยกัน นั่นก็คือฟันน้ำนมและฟันแท้ค่ะทำไมเราถึงมีฟันแค่ชุดเดียวไม่ได้นะหรอคะถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาไขปริศนาร่างกายไปพร้อมๆกันกับหัวข้อทำไมเราจะต้องมีฟันสองชุด นั่นก็คือฟันน้ำนมและฟันแท้ ไปไขปริศนาร่างกายพร้อมๆกันเลยค่ะ
โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องร้องนะตกไหมไม่เป็นไรนะ ฟันที่หลุดไปนั้นเป็นแค่ฟันน้ำนมค่ะ แล้วก็จะมีฟันซี่ใหม่ เป็นฟันแท้ขึ้นมาแทนที่ฟันที่หลุดไปยังไงล่ะคะ สาเหตุที่เราต้องมีฟันสองชุด คือฟันน้ำนมและฟันแท้นั้น เพราะร่างกายของเราเจริญเติบโตขึ้นทุกวัน แต่ฟันไม่ได้ใหญ่ตามขึ้นไปด้วย จึงเป็นที่มาของการที่เราต้องมีฟันสองชุดยังไงล่ะคะ ฟันน้ำนม เป็นฟันชุดแรกที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราอายุประมาณหกเดือน โดยฟันน้ำนมจะมีเพียงยี่สิบซี่ มีลักษณะไม่แหลมคม เป็นซี่เล็กๆ ส่วนฟันแท้หรือฟันชุดที่สองจะเกิดขึ้นเมื่อร่างกายเราเริ่มโตขึ้น หรือประมาณหกขวบ จะเริ่มมีหน่อฟันเกิดขึ้นอยู่ภายใต้รากของฟันน้ำนม เมื่อผ่านเวลาไปนานๆ ฟันแท้ก็จะเริ่มยาวขึ้น และทำให้มีแรงไปดันฟันน้ำนมที่อยู่ด้านบนของฟันแท้ ซึ่งแรงดันนี้จะเกิดขึ้นทุกวัน และรากของฟันน้ำนมจะค่อยๆละลายไปทีละน้อย ตามเวลาและสั้นลงเรื่อยๆ จนฟันน้ำนมหลุดออกไป และฟันแท้ก็จะเข้ามาแทนที่ โดยฟันแท้ชุดที่สองนี้จะมีทั้งหมด สามสิบสอง ซี่ ซึ่งจะเป็นฟันที่มีความแข็งแรงและใหญ่ขึ้น เพื่อช่วยให้สามารถรับประทานอาหารที่บดเคี้ยวยาก หรืออาหารที่มีความแข็งได้ดีขึ้น ที่สำคัญ เมื่อมีฟันแท้ซี่แรก ถือเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่จะบอกว่าเด็กๆพร้อมแล้วสำหรับการพึ่งพาตัวเอง ในวัยนี้เด็กๆเริ่มอยากรู้และอยากลองรับประทานอาหารหลายชนิดด้วยตนเอง ดังนั้นเด็กๆจึงควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อสุขภาพฟันที่แข็งแรง และควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง ตอนเช้าและก่อนนอน และไม่ควรกัดของที่แข็งเกินไป เช่น กัดก้อนน้ำแข็งหรือเคี้ยวกระดูก เพราะจะทำให้ฟันสึก เพื่อให้ฟันแท้อยู่กับเราไปนานๆ นะคะเด็กๆ
และนี่ก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมเราจะต้องมีฟันสองชุดก็เพราะว่าฟันแท้คือฟันที่จะมาแทนที่ฟันน้ำนมในวัยที่ร่างกายของเราเจริญเติบโตขึ้นและต้องการการบดเคี้ยวอาหารที่หลากหลายมากขึ้นนั่นเองยังไงล่ะคะแล้วเราจะมีวิธีการรักษาฟันแท้ให้อยู่กับเราไปนานๆได้อย่างไรไปฟังคำตอบจากคุณหมอของเรากันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับในเด็กที่ฟันแท้จะเริ่มขึ้นนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงวัยประมาณ หกถึงเจ็ด ปีนะคะ โดยฟันแท้ในตำแหน่งหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะเห็นได้ชัดเจนเนี่ยก็จะอยู่บริเวณฟันหน้าล่างคู่กลาง ซึ่งจะมีการหลุดของฟันน้ำนม และมีการขึ้นของฟันแท้นะคะ ในตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะเห็นว่าลูกมีฟันแท้ขึ้นมาสู่ช่องปาก แต่จะมีอีกหนึ่งตำแหน่งซึ่งเป็นตำแหน่งการของฟันที่บางครั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะไม่สังเกตเห็นจะเป็นบริเวณฟันกรามแท้ซี่ในสุด ซึ่งจะขึ้นเพิ่มบริเวณหลังฟันน้ำนม ซี่ในสุดนะคะโดยที่ไม่มีการหลุดของฟันน้ำนมซึ่งในตำแหน่งนี้เนี่ยบางครั้งเด็กอาจจะมีอาการบ่นเจ็บหรือปวดรำคาญได้เด็กๆควรเลี่ยงการรับประทานอาหารว่างในกลุ่มของที่เป็นลักษณะของน้ำตาลเม็ดหรือเป็นน้ำตาลเหนียวที่จะสามารถเกาะฟันได้เป็นระยะเวลายาวนานรวมถึงแป้งสังเคราะห์ในกลุ่มของขนมกรุบกรอบต่างๆที่สำคัญสุดควรที่จะพาบุตรหลานไปพบทันตแพทย์ทุกหกเดือนนะคะเพื่อที่จะได้ให้คุณหมอเนี่ยคอยช่วยตรวจแล้วก็อธิบายวิธีทำความสะอาดฟันที่เหมาะสมที่เหมาะในแต่ละช่วงวัยเนื่องจากในช่วงตั้งแต่อายุประมาณหกขวบเป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มมีการหลุดของฟันน้ำนมเป็นตามช่วงอายุก็สำหรับด้านการทำความสะอาดฟันที่ถูกวิธีนะคะก็ถ้าสำหรับในวัยของเด็กที่ฟันแท้กำลังขึ้นเนี่ยอันนี้อาจจะต้องฝากถึงทั้งตัวน้องๆแล้วก็ตัวผู้ปกครองร่วมด้วยนะคะในขั้นตอนอันดับแรกเนี่ยเราต้องมีการใช้ไหมขัดฟันนะคะเพื่อช่วยในการนำเศษอาหารและคราบอาหารต่างๆออกจากบริเวณซอกฟันซึ่งเป็นตำแหน่งที่แปรงสีฟันไม่สามารถเข้าไปถึงได้ในขณะที่เราแปรงฟันเนี่ยฟลูออไรด์ที่อยู่ในยาสีฟันเนี่ยจะได้สามารถซึมเข้าไปคืนแร่ธาตุบริเวณผิวฟันบริเวณส่วนซอกฟันได้นะคะส่วนในกรณีหลังการใช้ไหมขัดฟันและการแปรงฟันแล้วเนี่ยอาจจะใช้น้ำยาบ้วนปากฟลูออไรด์และหลังการบ้วนน้ำยาบ้วนปากฟลูออไรด์แล้วเนี่ยควรหลีกเลี่ยงการทานอาหารหรือเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยอย่างน้อย สามสิบ นาทีเพื่อให้ปริมาณฟลูออไรด์ในช่องปากเนี่ยสามารถคืนแร่ธาตุสู่ผิวฟันได้ค่ะ
ได้คำแนะนำดีๆในการดูแลรักษาฟันจากคุณหมอไปแล้วนะคะ น้องๆ อย่าลืมนำกลับไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ เพื่อที่ฟันแท้ของเราเนี่ยจะได้สวยแล้วก็แข็งแรง และอยู่กับเราไปนานๆยังไงล่ะคะ น้องๆทางบ้านอยากให้เราไขปริศนาร่างกายในเรื่องอะไรนะคะ สามารถเขียนส่งมาได้เลยนะคะ ตามที่อยู่ในแฟนเพจนี้เลยค่ะ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรวมถึงไปดูรายการของเราย้อนหลังนะคะ ได้ตามช่องทางที่ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ ส่วนตอนหน้าเราจะมาไขปริศนาร่างกายในเรื่องอะไรติดตามกันให้ได้นะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วละค่ะ พี่จอยลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ